ไม่เป็นไรครับรัก <laughs> เราเล่นมันไม่โกรธหรอก ไม่รู้ว่านางหลงหรือเปล่านะนางก็ไม่ได้หลงครับ เพียงแค่อยู่กับผมแล้วมันอาจจะมีความสุขมั้งหรือว่า อาจจะทุกข์น้อย น้อยกว่าเดิมอาจจะไม่ถึงกับเลเวลที่มีความสุขแต่ว่าทุกข์น้อยกว่าเดิม ก็เลยเลือกที่จะอยู่ กับคนที่อยู่แล้วมันทุกข์น้อย <laughs> กว่าสิ่งที่เคยเจอมา หรืออาจจะมีความสุขผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่เคยถามนางนางก็บอกก็อยู่ก็ นั่นแหละครับมันบ่แม่นการ <laughs> สิว่าจังไหนวะ กับบ่ฮู้คือกันครับผมก็เป็นมะลกปกเป๊กมะลกปอกแป๊กอิหยังของผมจังซี่ล่ะครับ ไม่รู้ดิเน็กก็เป็นแบบนี้ของเน็กมาตั้งแต่ได้ <laughs> แต่ไร เธอจำวันที่เธอตกหลุมพรางแล้วได้เปล่า อินทิรา นะ โมราเลส วันที่โมรา ตกหลุมพรางเน็กอะเน็กมอม อ่ะโอ้ยนี่ไง ผมได้แล้ว ทำไมมินตาถึง เลือกที่จะ ทำความรู้จักกับผมมากขึ้น มากที่มากไปกว่าเพื่อนนะ นางเมาคนนั้น เจอเน็กเข้าไปดิคอเนี่ย ไม่ได้ยินนะ แล้วเนี่ย เอาช้อนคอเนี่ยเป้งเป้งเป้งเนี่ยเสียงคอ แข็งป๊อกอ่ะมีตาตกลงมาเพราะเมาวันนั้นน่ะเมา <laughs> นางไม่ได้สตินะ นี่ก็เลยรวบหัวรวบหางเลยวันนั้นนะครับ ตัวจีบมินตาไปเยอะนะพยานเยอะว่าจะบอกเรื่อง จะพูดเรื่อง เมากับมินตา โอ้ไม่เล่าดีกว่า เก็บไว้ให้มันเป็นความลับบ้าง คุยให้คนฟังหมดมันก็ ไม่น่าค้นหา นะครับ <laughs> ไอ้กักตัวซื่อๆหรือติดครับกักตัวซื่อๆล่ะไอ้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ ไอ้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง มินตาไปกักตัวอยู่โรงพยาบาลแล้วแต่ว่าไอ้ก็เลยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงเพราะมินติดนะครับ ตอนนั้นก็เพิ่งเข้า แกรมมี่ใหม่ๆเพิ่นก็เอิ้นมา ลามานี่เบิ่งว่าซั่น ตัวมันว่าสิเป็นนักร้องมันว่า นะครับอะไรว่า เพิ่นก็เลยว่าเอาอันนี้ไว้ติดตัวนะลูกไปไหนมาไหนเอาไปด้วยใช้ได้ทุกที่ทุกครั้ง ที่จะ สนทนาหรือคุยงานหรือร้องเพลงใช้ได้หมดเลยลูก ครับก็สาธุเอา อันแรกได้กับพ่ออันที่สอง ได้กับครูสลาอันที่สามถึงได้กับย่านะ อันที่สามเนี่ยไปกับครูสลา ไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็คุยกับครูไปเพิ่นก็ให้พระครูไปส่วนคนนี้เพิ่นให้เป็นสีผึ้ง สีผึ้งที่ วัดอุบล มันจะมีองค์พระประธานวัดใหญ่ๆนึกจำชื่อวัดไม่ได้ เพิ่นให้มา จากผึ้ง ที่ไปทำรังพี่น้องถ้าเห็นข่าวนะมันจะมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งที่มีผึ้ง หรือต่อหรือแตนไปทำรัง บนคางของพระอะครับบนคางของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ แล้วก็ พอถ่ายรูปมามันจะเหมือนแบบ พระพุทธรูปมีหนวด <laughs> พระองค์ใหญ่มากเลยนะ มันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ เป็นรังผึ้งรังอะไรไปทำบนคางพระ แล้วคราวนี้พอผึ้งมันก็มีระยะเวลาของมันใช่ไหมครับพอมัน เหมือนเปลี่ยนสถานที่ใหม่ในการทำรังมันมีกาลเวลาของมันมันก็ทิ้งรังไว้พอทิ้งรังไว้ปุ๊บแดดลมฝนลมอะไรมาวันนั้นลมแรงมันหักลงมานะครับท่านก็เลยเอามา ตำ บดให้มันเป็นผงดีๆนะครับฮังผึ้งเนี่ยแหละที่มันอยู่ในคางพระ แล้วก็ บริกรรมคาถาใส่อื่นเขาอาจจะ ให้เป็นแบบ ซื้อเสื้อผ้าพาไปซื้อของพาไปซื้อนู่นนี่นั่นแต่ผม ถ้าจะไม่ผิดนะ ผมจำไทม์ไลน์มันได้ไม่ชัด แต่ว่าผมให้ พระกับนาง เป็นแต่ก่อนเนี่ยองค์ที่เน็กห้อยอ่ะจะไม่ใช่องค์ ขออนุญาตนะครับ ไม่ใช่องค์นี้ ที่ห้อยคอนะครับจะไม่ใช่องค์นี้ จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเน็กไปงาน เดียวกันกับ ครูสลาเช่นเดียวกัน ไปได้ ครูสลามันก็ได้พระอีกแบบหนึ่ง ไป3คน เน็กครูสลาพี่เวียงตอนนั้นอยู่ลมพัดไผ่ยังไม่เข้าแกรมมี่ ไปได้พระมา3องค์เพิ่นก็ให้พี่เวียง เป็นองค์หนึ่งพอจะถึงเน็กเนี่ยแกก็พูด ว่าแบบ พ่อดุแม่นบ่เขาถาม พ่อดุแม่นบ่ เน็กก็เลยบอก ครับว่าซั่น แต่แกน่าจะถามเป็น <laughs> ภาษาไทยโทษทีครับเพราะว่าเป็นวัดทางเหนือที่มี องค์ท้าวเวสสุวรรณใหญ่ๆอะครับเน็กบอกไม่ถูกว่าวัดชื่อวัดอะไรนะครับเพิ่นก็ให้มา ท้าวเวสสุวรรณ2องค์นั่นล่ะผมให้มีตาองค์หนึ่งละองค์หนึ่งขึ้นข้อไว้แต่ก่อนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ คือใจเรามันอยากเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนแค่นั้นเองใจเราอยากเปลี่ยน ก็เลยเปลี่ยนแค่นั้นแต่ก่อน ห้อยท้าวเวสสุวรรณองค์เล็กๆนะครับเล็กๆเป็นเหลี่ยมๆอะไร ส่วนนี้เป็น ที่ได้มาพร้อมกับ คุณครูสลาเหมือนกันนะครับ คือ โมเมนต์ผมบอกเลยมันจะมีเทปหนึ่งที่ ที่เน็ก ไปออกรายการแล้วก็พูดถึงครูสลาว่าครูก็พาผมไปส่องพระนี่แหละครับนู่นนี่นั่นแล้วครูก็บอกว่าครูลืมบอกไปครูสลาก็เลยหยอกผมกลับว่าครูลืมบอกไปว่าองค์ที่ ครูให้เน็กอะปลอมนะลูก <laughs> นั่นแหละคือผมมาไปกับครูบ่อยมากเนี่ยพระที่ห้อยอยู่ล้วนมาจากแบบ ที่ไปกับครูในสมัยที่ยังไม่เข้าแกรมมี่นะครับ ก็ได้มาจากแบบครูเช่ามาแล้วก็แบ่งให้เราบ้างหรือว่าพระที่ครูพาเราไปหาอย่างเงี้ยครับผมท่านก็แบบ เมตตาเราก็ให้เรามาอะไรประมาณนี้ก็เลยห้อยอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับอันนี้อยู่วัด ลำตะคอง วัดลำตะคอง เป็นวัด เดียวกันที่เน็กได้ไปถ่ายรักสิบล้อรอสิบโมงที่นั่นด้วยเชื่อป่ะครับ ที่ถ่ายละครมีเยอะแยะ ได้ขึ้นไปถ่ายตรงนั้นวัดนั้นแล้วพระรูปนั้นก็จำเน็กได้ด้วย แต่เน็กจำหน้าท่านไม่ได้แต่เน็กจำได้ว่าวัดเนี้ยครับมันจะเป็นวัด แถวลำตะคองนะครับที่มันจะขึ้นไปแล้วมันจะเห็นวิวลำตะคองหมดเลยอ่ะเน็กบอกไม่ถูกแล้วขับรถไปถ้าไปจากกรุงเทพถ้ากลับบ้านเราอ่ะกลับบ้านอีสานบ้านเรานะครับไปทาง มุ่งไปทาง โคราชมันจะอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ฝั่งเดียวกันกับ อันนั้นแหละครับอยู่ฝั่งเดียวกันกับ เขาเอ่ยยังก็ที่มันเป็นราชทัณฑ์เขาเรียกคำคุกนั่นแหละครับว่าเข้าใจง่ายนะครับนั่นแหละเน็กได้มาอันนี้เป็น เขาเรียกงบน้ำอ้อยนะครับ งบน้ำอ้อย สรรพคุณ จริงๆตอนนี้ห้อยนี้ไม่รู้ว่าสรรพคุณคืออะไรนะครับ แต่ห้อยเพราะความสบายใจแต่จริงๆแต่ก่อนเป็นคนเสพติดพระมากเลยนะอยู่ไหนก็จะแบบห้อยแต่พระแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยไม่รู้เป็นอะไร เน็กเป็น คือใครที่เจอเน็กในช่วงระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆให้หลังเนี่ยนะครับ เน็กก็มีความคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะท่านไม่อยากอยู่กับเราแล้วหรือเปล่าว่าไปทำอะไรผิดว่าเหมือนกันนะเพราะว่าอยู่ดีๆเน็กเป็นผื่นขึ้นในคอครับ เนี่ย ถ้าในทางวิทยาศาสตร์ก็คือ เชือกมันอับ เพราะเน็กเปลี่ยนสร้อยใหม่หรือเปล่าแล้วก็ไปโดนแบบว่าอะไรแล้วมันอับแล้วมันก็เลยแบบเป็นผื่นขึ้นในคอแต่เอ๊ะหมู เกลียดตัวเองอยู่พักหนึ่งครับ ก็เลยหาทางแก้ไขด้วยการซื้อยามาทากินยาและที่สำคัญก็คือต้องถอดไว้นะครับไม่ได้ใส่ตลอดเวลาเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นเพราะ ถ้าในทางวิทยาศาสตร์ก็คือ สร้อยสกปรกมันอับนะครับแต่ว่า ในทาง ไสยศาสตร์หน่อยๆก็จะเป็นแบบท่านไม่อยากอยู่กับเราแล้วหรือเปล่าถึงแบบ หาแนวนะนะครับจริงๆนี่ก็เป็นแบบ แต่ว่าสายมูก็ไม่ได้มูเต็มร้อยนะครับผมแต่ว่าก็มีความเชื่อทางด้านนี้เยอะพอสมควร ถามชีวิตและเรื่องราวของผมผมเป็นคนชอบเล่าจริงๆถึงจะเล่ารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ว่าเป็นคนชอบพูดชอบแชร์ <laughs> จังเป็นอย่างบ่จักบางเทื่อผู้ฟังเพิ่นก็บ่อยากฟังดอกว่าแต่ว่า ผมมีความสุขเวลาผมได้เว้านะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คนที่เขามาเบิ่ง ก็น่าจะ เสพในสิ่งที่โอเคในตัวผมละมั้ง เป็นนักบอลได้ไง นักบอลเนี่ยต้องเล่า <laughs> หมดเลยต้องเล่า นักบอลเนี่ย สวัสดีครับคุณนฤพร นักฟุตบอลเนี่ยต้องเล่าว่าผมเตะฟุตบอลมาตั้งแต่หน่อยๆครับจำความได้กับแม่นใส่ฟุตบอลเลยแล้วก็เตะมาเรื่อยๆจนถึงช่วงม.6 ม.6 นี่เรียนอยู่โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยอยู่อำเภอศรีขอรภูมินะครับ ก็มีความชื่นชอบบอลม.4 ม.5 ก็เป็นนักฟุตบอลโรงเรียน นะครับแล้วก็จนมาถึงม.6 ม.6 เนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบกิจจลักษณะหน่อยละกินนอนซ้อมโรงเรียนละตอนนั้นคือแบบมีงบมีนู่นนี่นั่นเข้ามาโรงเรียนเยอะนะครับในด้านสนับสนุนกีฬา ก็เลยได้โค้ชของสุรินทร์ซิตี้นี่นะครับมาเป็นโค้ชของทีมฟุตบอลโรงเรียนของผมนะครับซึ่งตอนนั้นแกยังไม่ได้เป็นโค้ชสุรินทร์ซิตี้นะเป็นแค่โค้ชโรงเรียนประจำโรงเรียนเฉยๆผมก็กินนอนซ้อมกันกับแกบอลพาย18ปีครับพายมิเตอร์18ปีของจังหวัด นะครับก็เตะรุ่นนั้น หลังจากนั้นผมก็จบออกมาผมก็ คือกินนอนโรงเรียนมันความผูกพันกับโค้ชนะครับมันก็มีนะครับพอวันหนึ่งที่แก ได้ก้าวจาก โค้ชฟุตบอลโรงเรียนไปเป็นสตาฟในทีม สุรินทร์ซิตี้หลังจากนั้นปุ๊บก็ได้ก้าวมาเป็น โค้ชอย่างเต็มตัวพอเรียกได้ว่าแบบ พอผมแบบมีชื่อเสียงขึ้นมาบ้างนะครับอาจมันบ่ได้ดังหรอกครับพี่น้องผม บ่ได้ดังเปรี้ยงป้างนู่นนี่นั่นเหมือน มันก็ไม่อยากเปรียบเทียบกับใครเหมือนใครอื่นเขาอะไรประมาณนี้ก็ไม่อยากพูดคำนี้ด้วยซ้ำนะจริงๆล่ะ มันเป็นการดูถูกตัวเองผมบางทีผมรู้สึกว่ามัน ไม่ชอบบางทีไม่ชอบการดูถูกตัวเองแต่ก็จะบอกว่านั่นแหละเราก็ไม่ได้ดังเท่าไหร่หรอกแต่ มันก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการที่ทำให้แบบ อาจจะทำให้คนสุรินทร์หรือคนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เราหันมาดูแบบเฮ้ยทีมฟุตบอลบ้านเราบ้างอะไรประมาณนี้เพราะว่าด้วยความที่ สุรินทร์ซิตี้ก็อยู่ที3นะครับผมความนิยมมันก็จะน้อยกว่าที1ที2แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีสักคนที่จะสามารถเป็นกระบอกเสียงเชิญชวนให้คนเข้ามาดูได้ก็ มันก็น่าทำมันก็ไม่เสียหายและก่อนที่ผมจะไปเซ็นของสุรินทร์ซิตี้ผมก็ถามอาจารย์ก่อนเลยนะครับผมคืออาจารย์แกโทรมาชวนว่าเฮ้ยมาเตะฟุตบอลกับผม มาเตะฟุตบอลกับกูไหมแกบอกเงี้ย ผมก็คำตอบแรกนะเอ้ยคำถามแรกของผมคือ ครูครับ อาจารย์ครับผมกลัวมันเสียโอกาสของเด็กไม่พูดแบบนี้ผมกลัวโอกาสมันเสียโอกาสโควต้าของเด็ก เด็กเยาวชนของทีมเด็กอะไรที่จะขึ้นมาเรียกไม่ แกบอกว่าไม่เต็มเพราะเรียกไม่เต็มอยู่แล้วสมมุติว่ามันมีทีมหนึ่งสมมุติมันมี30คนมันมีได้30คน แกเลือกแค่25คนซึ่งมันมีโควต้าอีก5คนแล้วแกไม่เอา อยู่แล้วเพราะนั้นแล้วถ้าเราเข้าไปอีกหนึ่งคนและนี้ก็ไม่ได้เรียกร้องค่าตัวไม่ได้เรียกร้องอะไรอยู่แล้วเพราะ มันเป็นความสุขทางใจของผมอยู่แล้วแค่แกชวนผมก็มีความสุขในการที่จะแบบได้ไปเล่น <laughs> แค่นั้นนะครับก็เลยได้เข้ามา ในตอนนี้นะครับผมก็คืออาจารย์ตุ๋ยแกคุมฟุตบอลผมมาตั้งแต่รุ่นภาย18ปีที่เล่นให้โรงเรียนแล้ว นะครับผม ก็ภูมิใจอยู่นะครับผมพอได้ไปเล่นแล้วมันเป็นอีกหนึ่งความฝันที่รู้สึกว่าเราทำสำเร็จนะในการเกิดมาเป็นมนุษย์ <laughs> ของผมเน็คนฤพลนะครับนั่นแหละนะครับผมมันก็ ผมตอนเราก็รู้สึกโอเคนะครับผมในคนที่ คนก็เข้าสนามมากขึ้นในการที่เราไปเตะอะไรประมาณนี้เขาก็อยากแบบก็เลยทำให้คนสนใจขึ้นมาหน่อยนะครับผมอาจจะไม่ได้มากหรอกเพราะว่า power ของเรามันก็ไม่ได้แบบมากพอเหมือน หลายๆคนนะครับผมแต่ว่าเฮากับ ซ้ำที่มันได้นะครับ <laughs> เว้ยก็บอกไปเนาะ จริงๆถ้าวันแรกที่เน็กลงสนามอ่ะมันได้จุดโทษนะพอเน็กลงไปปุ๊บทีมได้จุดโทษแล้วถ้าเน็กเอาจริงถ้าเน็กขอยิง ก็ขอได้แหละแต่ด้วยความที่ ความรู้สึกในใจครับถ้าเราขอยิงสมมุตินะสมมุติถ้าเราขอยิง แล้วมันเข้า ก็ดีไปแต่ว่าถ้าเราขอยิงแล้วมันไม่เข้าเฮ้ยนั่นมันคือผลประโยชน์ของทีมเราที่ทีมเราควรจะได้แต่กลับไม่ได้เพราะเรายิงโทษแล้วไม่เข้า มันไม่ก็เลยไม่เลือกที่จะขอยิงแต่วันนั้นน้องยิงไม่เข้านะน้องในทีมนี่แหละยิงไม่เข้าแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับมันก็เป็นการตัดสินใจซึ่งถ้าจะให้ยิงจุดโทษนี้ก็ไม่เอาครับยากมากนอกจาก1ทีมนำเยอะ2ทีมตามเยอะนะครับ <laughs> วันนั้นมันตามเขาแค่แบบ 2-1 อย่างนี้ไงนะครับถ้ายิงเข้าจะ ตีตื้นขึ้นมาเป็น 2-1 ผมก็เลยไม่เลือกจะยิงนะครับเพราะว่าถ้าน้องยิงเข้ามันก็เป็น 2-1 บอลมันใจมันมาคราวนี้มันก็จะเอาเสมอให้ได้ไง แต่ทีนี้น้องยิงไม่เข้าก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าจะให้ผมยิงผมก็อาจจะพลาดเหมือนกันเลยครับ เพราะว่าจุดโทษนี้เป็นของแสลงของผมมากเลย ยิ่งเนี่ยกับ อีหลีเลยครับพี่น้องยืนอยู่แต่กับโกสองคนมันเตะออกเลยไงวะงงหนูผมเป็นนี่สิมา ความนิ่งนะครับมันหลอนแล้วกันเอาอย่างเงี้ย มันต้องแบบนั้นจริงๆนะแสดงว่าพี่เข้าใจเกมฟุตบอลมากคือในกรณีที่ถ้าได้จุดโทษแล้วเน็กจะได้ยิง ฟุตบอลทีมเราต้องนำอย่างน้อยนะ 3-0 ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นำแค่ 2-0 แล้วเราเกิดยิงไม่เข้าพอเรายิงไม่เข้าปุ๊บอีกทีมคู่ต่อสู้ ยิงเข้าขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็น 2-1 ทันทีแล้วใจเขาจะมาทันทีไอ้ทีมคู่ต่อสู้ที่ตามเรา 2-1 มันก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นแบบ 2-2 ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องนำ 3-0 ต้องนำ 3-0 ถ้าเรายิงเข้าเป็น 4-0 แต่ถ้าเรายิงไม่เข้าแล้วทีมหนึ่ง ตีตื้นขึ้นมาอย่างน้อยๆมันก็เป็น 3-2 เอ้ย 3-1 อย่างเงี้ยครับ 3-1 มันก็แบบยังห่างถึง2ลูกอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่แน่นอนครับ ผมไม่รอให้ถึง3แน่นอน ถ้ามันได้จุดโทษนะในฤดูกาลหน้านะถ้าได้2ลูกถ้าผมยังอยู่ในสนามผมขอยิง <laughs> ผมพูดจริง <laughs> ถ้าขอยิงน้องก็ให้แหละ มันก็ไม่ขัดหรอกนะครับผมแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นเกมการแข่งขันที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่ฟุตบอลดาราไม่ใช่ฟุตบอลศิลปินที่มาแข่งกันแบบการกุศลนะครับมันก็ ของรางวัลเด้อส่งใหม่เดี๋ยวผมสิเอาไปแลก เงินซื้อของมื้ออื่นดอกนะ <laughs> เอาไปแลกเป็นเงินซื้อของมื้ออื่นเนี่ยกักตัว ม่วนๆไปนะครับ อยู่สบายๆเนี่ยนะครับเฮ็ดงานยามเฮ็ดก็เฮ็ดคักยามพักผ่อนก็พักผ่อนโลดนะชีวิตเฮา มันพร้อมที่จะสวิงได้ทุกเมื่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมหรือเรื่องของทุกคนก็ดีนะครับเพราะนั้นแล้ว จัดการมันให้ดีนะครับโอเคครับทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับมา นั่งกินข้าวนำกันมาฟังผมเว้าทั่วทิศทั่วแดนจ้ะ